สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Scary Teacher นะ วันนี้เราจะมาแกล้งครูกันไปดูกันซิว่าเราจะแกล้งครูยังไงนะ
ฉันบอกให้แกหยุด หยุดร้องเดี๋ยวนี้ แกไม่มีทางที่จะออกไปจากที่นี่ได้หรอก เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวหัวขโมยหุบปากเดี๋ยวนี้
ได้เวลาของฮีโร่เด็กเกรียนของเราแล้ว วันนี้เราจะไปช่วยเจ้าเหมียวที่โดนคุณครูจับเอาไว้นะ เฮ้ยน่าสงสารเจ้าเหมียวมากเลยอะ เจ้าเหมียวโดนคุณครูจับไป แต่ประตูนี้ก็ล็อกด้วยกดกิ่งกดกิ่งกดกิ่ง คุณครูออกมาทางนี้ก่อนเราต้องรอคุณครูออกมาก่อนทุกคนคุณครูเนี่ยใจร้ายใจดำมากเลยนะจับเจ้าเหมียวไปได้อะ เราต้องหยิบบันไดมาพาดวางตรงนี้ก่อนนะ อ่า เอาไว้ตรงนี้กันแล้วกัน คราวนี้เราก็จะปีนขึ้นไปช่วยเจ้าเหมียวเลย คุณครูเดินออกไปแล้วทุกคนแต่เราต้องระวังนะถ้าเราช่วยแมวแล้วเนี่ยคุณครูจะรู้ทันที เฮ้ยเฮ้ยเหมียวเหมียวดังขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
แกจะทำอะไรกับสัตว์เลี้ยงของฉัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกุญแจลอยได้เฮ้ยเราจับกุญแจลอยได้ได้แล้วเฮ้ยนี่มันกุญแจของเจ้าเหมียวนี่นะโอ้ยคุณครู
เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วนะ แกบังอาจนะจะมาช่วยเจ้าเหมียวเหรอที่มันขโมยปลาทูของฉันน่ะ
เฮ้ยเจ้าเหมียวไปขโมยปลาทูเหรอเนี่ยเฮ้ย
เจ้าเหมียวมันขโมยปลาทูของฉัน ฉันเลยจับมันเอาไว้ไง
อ๋อเจ้าเหมียว ไปขโมยปลาทูคุณครูกิน เฮ้ยแต่เราก็ต้องช่วยเจ้าเหมียวออกมานะทุกคนเพราะเราสงสารแมวอะ นี่เจ้าเหมียวที่หลังก็อย่าไปขโมยปลาทูคุณครูนะเฮ้ยคุณครูมา
เด็กแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนักเรียน เอาแมวมานี่ มันขโมยปลาทูของฉัน
เฮ้ยเหมียวเหมียวอย่าเพิ่งร้องใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยเหมียว คุณครูก็ตามไม่เลิกเลยนะทุกคนก็แค่ปลาทูตัวเดียวเองครับคุณครู
ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันจะมีปลาทูตัวเดียวนี่แหละ แต่เจ้าเหมียวมันก็กินของฉัน เอามันส่งมันมา ส่งเจ้าเหมียวมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเจ้าเหมียวฉันจะโยนแกออกไปตรงหน้าต่าง
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งกับแมวของฉัน
ไม่ได้ละเราต้องช่วยแมวกลับมาให้ได้ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวหยุดร้องก่อนเดี๋ยวคุณครูได้ยินเฮ้ยถ้าคุณครูได้ยินเราก็จะซวยกันหมดแล้วเจ้าเหมียว เฮ้ยตอนนี้คุณครูคุณครูอยู่ข้างบนเฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยเราไปทางนี้เฮ้ย
แกส่งเจ้าเหมียวมา เจ้าเหมียวจอมขโมยปลาทู มันจะขโมยปลาทูของแกด้วย แกรู้ไหม เอามันมาให้ครู
เฮ้ยไม่มีทางหรอกคุณครู
ฝากไว้ก่อนนะเจ้าเหมียว ทีหลังนะอย่าเข้ามา
ปล่อยปลาทูฉันอีกนะไม่งั้นนะฉันจะจับแกกิน ในที่สุดเราก็ช่วยเจ้าเหมียวได้อะนะถึงแม้ว่าเจ้าเหมียวจะไปขโมยปลาทูคุณครูกินนะ